ครับ สวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเอ่อเอ่อคุณลุงคนหนึ่งลุงชื่ออะไรครับ
คุณเทพ คุณเทพกองจอหอ
ชื่ออะไรนะ
นายเทพกองจอหอ
ชื่อเทพ
ครับ
กองจอหอ
อ่า
เอ่อเป็นเป็น
อดีตคุณครู
ครูอยู่กันไหนครับแต่ก่อน
โรงเรียนบ้านพลาย
บ้านพลายเกษียณเกษียณแล้วนี่ครับ
บ้านพลายไป ลาออกตั้งแต่ปีสี่สี่
สี่ซีตอนนี้พอลุงอายุเท่าไหร่คุณครูอายุเท่าไหร่
หกสิบห้าแล้ว
หกสิบห้าปีก็ลาออกมาหลายปีเนาะ
ครับลาออกตั้งแต่ปีสี่สี่
อ่าตอนนี้ก็อ่าตอนนี้เรามาดูเอ่อข้างข้างหลังนี่คืออะไรครับพ่อ
อ่าโครงการอ่าเกษตรทฤษฎีใหม่อ่า
อ๋อโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งเกษตรทฤษฎีใหม่
ตำบล ครับครับ
อ่าทำไงถึงได้มา
พอดีเขามีเขามีโครงการก็เลยขอเข้ามา
ครูเลย ขอเข้ามา
ว่า อ่าได้อนุมัติมาได้ครับ
เอ่อ
แต่เรามีที่
ก็ต้องสำคัญคือต้องมีที่ก่อนเนาะ
อ่ามีที่ก่อน
แต่นี่ของของลุงนี่มีจักจักไร่
แล้วมันมันหกไร่ก็กว่าเจ็ดเจ็ดเจ็ดไร่อะ
โอ้ โอ้เกือบเจ็ดไร่เขาให้
ก็ให้แค่
เขาให้บ่อขนาดเท่าไรครับลุง
นี่ได้สามพันห้าลูกบาทมั้ง
ได้สามพันห้าลูกบาท ลูกบาทเมตรเนาะ
ครับ
รักษาเอ่อสามพันห้าคิว
ครับ
ถูกไหมเพราะฉะนั้นความยาวความลึกประมาณเท่าไหรพอพอประมาณกันได้ไหม
เออถึงใครทำเป็นวงทรงกลม
วงกลมเนี่ย
อ่าทรงกลมแล้วมันลึกเออลึกสามเมตรไม่รู้จะได้อ่าไม่รู้จะทำได้ไหมต้องเป็น
อ๋อ ลึกสามเมตร
เออสี่เมตรเออสี่เมตรอันนี้
ลึกลึกสี่เมตร อันนี้เป็นวงกลมแบบนี้นี่เนี่ย
อ่ามีตอกหลักทำหลัก
อ๋อตำลักอ่าเราลองดูหันหน้ามาดูเอากล้องมาแกรนนี่อ๋อรักกันนี่เนี่ย
ครับ
อย่าโอ้โหอ๋อไม่ดูนนี่ครับอ๋อไม่ดูนโอ้ยังใหญ่เนาะเนี่ยเขาเขาทำยากไหมทำไมพ่อไม่เอาสี่เหลี่ยม บางคนเขาเอา
เออถ้าก็อยากให้มันเป็นทรงใหม่ๆบ้าง
อยากให้ส่งใหม่ๆ
ส่วนมากจะเป็นสี่เหลี่ยม
นี
เราทำเป็นทรงก่ลมดู
แล้วที่ที่ทางของพ่อนี่เป็นสี่เหลี่ยมหรือวงกลมหรือยังไงที่ยาว
อ่ามันเป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้า
ๆ ยาวไปนู่นเนาะ
มีเหมืองชลประทานเหมืองเอ่อสาธารณะใหญ่ผ่าน แล้วยาวฝั่งไปนู่นอีกถึงต้นตาลนู่น
อ๋อ นู่นครับไปดูที่ถึงต้นตาลนู่นถึงต้นตาลสองต้นนี้เนาะ
ครับ ครับครับ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่พอตอนนี้เราอยู่ท้องที่ตรงไหนครับเนี่ย
อยู่อ่าบ้านพิสุกเนี่ยอ่าบ้านพิ
บ้านบ้านแสนสุข
บ้านแสนสุขอ่า
ทางระหว่างแสนสุขไปทางไอ้บ้านปอปออ๋อตอนนั้นก็อยู่ข้างทางเลย บ้านแสนสุขต้องขามโรงเรียนศรีสุขวิทยามา
ถูกต้องแล้ว
สักโลหนึ่งเนาะ
อ่าประมาณนั้นแหละ
อยู่มาปั๊บอยู่ซ้ายมือ
มาถนนคอนกรีตลาดยาง
อ่าอันนี้สังกัดตำบลไอ้อำเภออะไรไอ้ตตำบลเลย
ตำบลดอนชมพูค่ะ
ตำบลดอนชมพู
โนนสูงเรา
อ่าทีนี้พ่อต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรบ้างไหมนี่
รู้สึกว่างบประมาณเขาให้มาเนาะตามแบบแผนว่าเราทำเนื้อที่เท่าไหร่งบประมาณเท่าไหร่
ก็ให้มาเลยให้ให้ฟรี
อ่าให้มาเลยครับครับ
ถ้าเราคุดนี่คงจะหลายบาทเนาะ
โอ้หลายตังค์อยู่
เนาะ
ครับ
ไม่ต่ำกว่าห้าหกหมื่นเจ็ดหมื่นนะเนาะอ่าที่นี่พอวางแผนเดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อนโครงการของพ่อเนี่ยเขาจะให้อะไรมาดึง
อ่า เพราะว่าพัน
มาค่ะ
อ่านี่มีมีลูกสาวลูกสาวมาด้วยครับ
พันอ่านี่
โอเคครับ
อ่านี่บอก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่บอกว่าจะให้พันธุ์ปลา
ให้ปลา
แล้วก็ไอ้ต้นพวกต้นไม้อ่า
ค่ะ
ให้ต้นไม้ให้ปลา
ตอนนี้ การ
ค่ะ
อ่ามีการเลี้ยงสัตว์อะไรหมด
มีการเลี้ยงสัตว์มีให้ไก่มาด้วยค่ะ
ให้ไก่
ให้ให้อะไรน้องลูกอะเข้ามาเลย
ใช่
ให้ไก่
ให้ไก่ค่ะ
ไก่ชนเนี่ย
ไก่ ไก่ไข่น่ะค่ะ
เอาไก่ไก่
ค่ะ
ไก่ไข่มีเป็ดนะนี่แหละดิ
เป็ดไม่มีค่ะ
ไก่ไก่
ค่ะ
อ่ามีทำเป็นที่ทำนาด้วยปลูกผักบ้างปลูกต้นไม้หาพันไม้ให้พันไม้ด้วยเนาะ
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
แล้วใจพ่อถ้าเกิด จริง ๆก็ถ้าได้มาเนี่ยพอจะตั้งใจจะพัฒนาในรูปลักษณ์ของเองยังไงเด้
โอ้
นอกจากที่เขาให้มาวางแผนทำรีสอร์ทเพิ่มไหม
เออก็มี
หรือจะทำกระท่อมไปตอนอายุมากๆอันนี้พูดเล่นๆนะ
เออ เออเนี่ยก็จะทำเอ่อกระท่อมอยู่ทำไอ้บ้านเล็กๆ
มาเล็กๆอยู่นะ
ปลูกผัก ปลูกต้นไม้อ่าพอเพียง
เกษตรพอเพียง อ๋อ
อ่าเลี้ยงสัตว์จะได้มาดูแลปลูกต้นไม้ไม้ผงไม้ผลตอนนี้ก็หาพันธุ์ไว้หลายหลายอยู่ที่บ้าน
ก็บ้านเนี่ย
อ่ามะพร้าว
อ๋อ
ส้มผลไม้ต่างๆผมอยู่ภาคกระทุก
อยู่ที่บ้านพะไลเนี่ย อ๋อท่ากระทุ่ม
ภาคกระทุ่ม
เลยพะไลไปหน่อยเนาะถ้ามัน
ห่างจาก ครับครับครับไม่ไกล
อ่าท่ากระทุ่ม ไม่ไกล
อ่าพอดีนี่มาอยู่ตรงนี้ก็เลยเห็นมันเป็นผลดีอะไรดีก็เลยนั่นนะครับ
อ๋อที่ทางนี้ก็ เออเพราะเราลองดูดูข้างล่างเนี่ย เพราะว่าเป็นยังไงเอ่อน้ำเนี่ยไอ้ดินเนี่ย
อืม
ขุดขึ้นมาสี่เมตรเนี่ยข้างข้างบน ผมว่ามองดินดำดีเนาะ
ครับ
ข้างล่างดินคงไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ล่างเออล่างจะไปดินทราย
พอขึ้นมาไอ้ประมาณสักกี่เมตรสองสามเมตร
ข้างล่างจะเป็นดินทราย
เจอน้ำแล้วเนาะใช่ตาน้ำไหมพ่อ
มันเป็นน้ำพวกนี้มันมันหนาฝนด้วยเนาะคงจะมีน้ำมาจาก
น้ำมันแค่แค่คงคงไม่ใช่ตาน้ำใช่ไหม
อ่า คงคงไม่ใช่หรอกแต่ว่ามันมีน้ำซึมฝนน้ำฝนน้ำใต้ดินลักษณะนั้น
อ๋อ
แต่โคตรหนาแรงมันน้ำไม่มี
นั่นเองอ๋อ
เออมันโคตรหนาฝนหนาแรงอ่า
อันนี้ก็เขาถือว่าคุดง่ายเนาะมันดินมันน้ำเนอะ
ครับครับพูดง่าย
มันก็ไม่ได้แชะอะไรมากมายดินนิ่มหรือเปล่า
ก็ดีครับครับ
อันนี้ก็เพราะเอ่อถ้าเขาไม่มีโครงการให้เนี่ย จะทำไหม
โอ้ย
หรือไม่มีสตังค์จะทำหรือยังไง
คงจะไม่มีเงินทอง ขนาดทำ
เนาะ
อ่าจบเออ
ไม่ต่ำกว่าว่าหกหมื่นเนี่ยผมว่าพอใหญ่ๆเนี่ย
เป็นแสนนั่นแหละแล้ว
เป็นแสนเลยเนี่ย
ปรับปรุงด้วยอะไรด้วย
เออปรับปรุงอย่างอื่นอีกเนาะคงจะหลายแสนเลยเนาะ
ครับ นี่มันก็เป็นไอ้พวกที่ใส่เนี้ยนั่นก็ให้เท่าไหร่
จะประมาณเป็นแสนกว่า
อะไรนะลูก
อ่า
ประมาณก็ถ้าเราขุดเองก็หลักแสนขึ้นอะค่ะ เพราะว่ามันเป็นวงกลมจะขุดยากกว่าสี่เหลี่ยมนะคะ
อ๋อ
ใช่
อ๋อนี่เป็นวงกลมเนาะ
ใช่ค่ะ
มันเป็นเป็นแบบนี้ไหมสี่เมตรลงปุ๊บเลยว่าหรือว่าเป็นทำชั้นบับบับแบบนี้
อ่า
เป็นชั้นพัก 2 ชั้นพักอะค่ะ
เป็นชั้น
อ๋อไอ้คุดประมาณจักวันแล้วในกำหนดการพอพอรู้ไหม
ค่ะ ก็วันนี้ วันนี้เริ่มวันแรกอะค่ะ
วันนี้วันแรก
ใช่ค่ะ ขุดประมาณเสร็จประมาณ 3-4 วันน่ะค่ะจะเสร็จ
สามถึงสี่วัน
ค่ะ
ทางเขาพุทสองพันกว่าคิวอะสองวันกว่าๆ
ค่ะ 2วันกว่า
อันนี้มันสามพันห้าคงจะประมาณสามวันหรือสี่วัน
ๆ อันนี้ 3,500
เขาเขาแต่งให้เองไหมหรือหรือพเนินหรือแบบนี้เลย
เพราะมันต้อง
อันนี้เราก็จะปรับปรุงแต่งทีหลังค่ะ
เขาจะแต่ง ผ่าสี่เมตรแล้วก็มาเป็นหลายทางอีกสองเมตรอะไรวาง
อ๋อ เป็นไหลทางเรื่อยๆแต่ว่าไอ้ตรงนี้ก็เป็นเนินใช่ไหมดินว่าเป็นเนิน เป็นภาคสูงๆอะ
ค่ะ
เราก็จะอ่าเขี่ยให้มัน
เคลียร์ๆไปนู่น
สามารถปลูกต้นไม้อะไรได้อะไร
มัน ต้นไม้ก็ได้หลากหลาย ตรงนี้คงชุ่มฉ่ำเนาะ
มาเป็น
ถ้าเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไร ถ้าเลี้ยงยี่จิงสมมตินะ ถ้าไม่ใช่เลี้ยงงัวนะ
ค่ะ
ถ้าเลี้ยงไก่มันก็ต้องมาดูถูกไหม
ใช่
ไม่ไม่ไม่ดูมันก็ เอามาเผื่อหายเผื่ออะไรเนาะมัน
ว่าเราก็ต้องมันนอนเฝ้าอยู่
แต่ แต่คง
เนาะ
แล้ว
โครงการเขาก็ต้องมีที่พักที่อะไร
มี มีที่พัก มีเรือนชมค่ะ มีหอเช่า แล้วก็มี เอ เล้าไก่ ใช่ค่ะ
อ๋อ ของที่ที่นี่ เอ่อพอวางแผนว่า เดี๋ยวนะโครงการนี้เขามาติดตามอะไรช่วงไหนยังไงไหมเราเรา
ก็ช่วงนี้จะมาติดตามจากคือก่อนอะค่ะ ว่าเกษตรกรถึงไหนแล้วค่ะ
อ๋อ
ถ้าเสร็จแล้วเราก็ไปประสานงานที่เกษตรอำเภอ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ถ้าใช้จ่ายในเขาก็จัดการเอง
ใช่ ค่าใช้จ่ายแล้ว ไอ้ เขาจัดการเองทุกอย่าง เราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้น ค่ะ
ดีเป็นโครงการที่ถึงเกษตรกรเนาะให้มีน้ำใช้ตลอดอย่างน้อยก็มีอย่างทั้งการแหล่งน้ำมันทั้งหนึ่งแล้วหลังนั้นก็
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
มีแหล่งน้ำอยู่แล้วก็มาทำ
มี
อนาคตข้างหน้าก็เป็นเชิงท่องเที่ยวได้เลย
ทางออกมาก็ทำเป็นโรงเรียน
นี
ที่รัฐ
่
ใช่ค่ะ
เขาติดถนนด้วยเนี่ย
ติดถนนเลยค่ะ
เนี่ยดูถนนเนี่ยเดินอาทิตย์ถนนเนี่ยที่เห็นเนาะ
ช
ใช่ไหมอันนั้นอัน
ครับครับ
ค่ะ
นั้นที่ถนนต้นไม้คือที่ถนนนะครับนู่นมีรถสองคันน่ะเดินรถก็มันจะบริหารจัดการในอนาคต
ที่เรา ครับ
อาจจะไอ้ให้ลูกลูกหลานเนาะดูแลต่อไปนะครับ ตอนนี้ช่วงนี้โควิดอะก็มีความ เอ่อจะถามไงเขาให้แบบนี้ พอใจไหมชอบไหม
เออก็โอเคอยู่เราเคยมีที่ว่าทำได้ไรแล้วน้ำก็ได้แค่นั้น
ได้ผลผลิตมา
เคยทำมา ผมเอออันนี้มันอาจจะได้หมายผลบ้างมีปลาปลา
หลากหลายไปเนาะไม่ไม่ใช่ปีนึงทำทีเดียว
เดี๋ยว
ใช่ค่ะ
เขา
ค่ะ
อันนี้ก็เลี้ยงปลาสลับกันไปเรื่อยเนาะ
อันนี้เขาดูแลเราไป 7 ปีค่ะ
อะไรนะ
ดูแลเกษตรกร 7 ปีที่เข้าร่วมโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ค่ะ
โอ้ดีจังเลย ถ้ามีงบเขาก็คงจะเสริมให้ดูเรื่อยๆเนาะน่าจะเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดเอ่อถ้าดูแลตลอดไปก็ถือว่าขอบคุณรัฐบาล
ค่ะ
ที่มาช่วยกันดูแลครับ วันนี้ก็เลยอยู่กับคุณพ่ออะไรนะ
คุณครูเทพ
ครูเทพ
อ่า
นามสกุล
กองจอหอ
ทองจหอ
กองจอหอกอง
กองจหอ
อ่า
กับลูกสาวชื่อ
ชฎาทิพย์ ภาษีค่ะ
ชดาทิพย์
ภาษี
ทาสี
ภาค่ะ
นะ
ภาษี
ทาสีเจพ่อลูกกัน
ค่ะ
ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
นี่น้องหนุ่มเขาช่วยดูแล
อ๋อช่วยดูแลอ๋อจ้างงานใช่ไหม
ใช่ค่ะ จ้างงานค่ะ
อ๋อเป็นจ้างงานของเกษตรอำเภอโนนสูง
ใช่ค่ะ
อ่ามาช่วยดูแลหนึ่งคนดูแลที่บอก
ค่ะ 1 คน ตอนนี้ของโนนชมพูดูแล 1 คนต่อ 3 บ่อค่ะ
หนึ่งคนต่อสามบ่อ
ใช่ค่ะ
ของเราก็ดูสามบ่อ
ใช่ค่ะ
เราคอยดูแลวัดความสความสูงว่ามันได้ขนาดไหมยังไง
ใช่ ค่ะ
โอเคครับวันนี้ อ่า คุณครูเทพ
ค่ะ
กองจอหอ
ค่ะ
กับน้องอะไรนะ
ชฎาทิพย์ภาษีค่ะ
ชดาทิพย์ทาสีทาสีแล้ว
ค่ะ
ครับวันนี้ก็ขอบคุณสองท่านครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ FC ครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ฝากมาเยี่ยมได้นะครับ